พรนี่ละ
ครับครับนมัสการครับปู่
จะเริ่มพ่วงคุณจิ๊บใหญ่คุณไก่ใหญ่มีเด้อลูกหลานเด้อปีใหม่เด้อ
ครับครับปู่ครับผม
ปีใหม่ก็จะฮอดแล้วเอาตะโจกเขาในเงินในซ่านเด้อ
ครับปู่ครับผม
ให้มั่งคั่งสมบูรณ์ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน
ครับปู่
อ้าว ต่อหน้าที่เฮาบ้านนี่
อืม ครับครับปู่ไปซื้ออะไรมาครับเมื่อเช้า
ซื้อสีขาว กับ ซื้อ ปูน ที่ตอบ น้ำพอน้ำเพาะนี่เห็นบ่เนี่ย
อ๋อ ครับปู่กำลังจะสร้างอะไรครับ
กำแพงพัง
อ๋อกำแพงมันพังใช่ไหมครับปู่
นี่พอกำลังนั่ง ผ้าไอ้ทายกวัดผ้าอยู่นั่น เอาผ้าพร้อมหัวผ้าสีอยู่นั่น
ครับปู่
ทางก็บลา เอาว่า
ครับอันปู่บอกว่า ผีแม่ลูกอ่อนนี่มาบอกเป็นรอบสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับปู่
รอบสุดท้ายบาดนี้หมู่มาเด้อ บอกเบิดทั้งสามตัวกุมาร กุมารบอกเลขราง
ครับ
เพราะว่าผู้หญิงผู้ตายน้ำกันหมู่เดียวกันบอกสามตัวอาสิมา งวดนี้นี่กันพอท้ายบ่ผิดนี่คือ ทั้งบนทั้งล่างเด้อเอ็ดมินเด้อ
อ๋อครับปู่
เพราะว่าอย่างนั้นทั้งบนทั้งล่างงวดนี้
ครับปู่
มันมาเบิ่งแล้วมันเข้ากันเบิดเลย
อ๋อ ครับ
ผ่านมันนัดกันมาบอกนี่คนนี้เลยนี่
โอ้มาเยอะไหมครับปู่
มันมาสามคนเขาน่ะละ
อ๋อครับ
อีนึงก็จูงลูกอีนึงก็ มากับกุมาร
ครับ
จูงแขนกันมา
ครับ
ก็ได้มายืนต่อหน้าพ่อเนี่ยละได้เว่าได้จาได้คุยกันเนี่ยละคือเขาคุยกันเนี่ยละ
อ๋อครับปู่
พ่อก็เลยว่าเหตุการณ์อย่างนอกคือด่วนจะลูกวะ มันเป็นเงินมือสุดท้ายหนูสิบ่ได้มา
อ๋อ
หนูสิไปจำกินเลยเด้อปู โอ้แสดงว่าเขาใส่ชุดขาวก็เขาจำกินไหมล่ะ
อ๋อครับ
เขาจำกินกันเด้อบาทนี้เด้อ
มีใครไปจำศีลบ้างครับปู่
มันก็มีแต่เขานั่นแล้วผีนั่นแหละ กุมารก็จำศีลเป็นเด้อบาทเนี่ย
อ๋อครับ
บอกไปตรงๆเลยกุมารก็จำศีล มันว่าห้ามถาม ผมนั่งสมาธิอยู่ห้ามถามคุณแล้วหมอว่า
อ๋อ ครับปู่
สำคัญเด้อบาทนี่
อ๋อแสดงว่าอันเพื่อนจะให้เป็นงวดสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับปู่
มันจะถึงงวดสุดท้ายก็บ่จักกูว่าแต่ว่าฟังบางเหตุการณ์บ่ว่ากันมัน อันเขาบ่ได้จำศีลเขาก็สิบอกเขาต่อเนื่องมา
ครับปู่
แต่ว่าฟังบางคนงวดนี้เขาสิ เจรจาลงเอยกันแบบไหนมันที่ ออกหัวหรือออกโค้ออกก้อยฟังเบิ่ง
ครับ
เนี่ย
แต่ว่าอันเพื่อนไปจำศีลกับเพื่อนไปเกิดมันต่างกันใช่ไหมครับปู่
นะ
ถ้าไปจำศีลก็ยังมีสิทธิ์จะกลับมาบอกเราได้ต่างกันจากไปเกิด
บอกได้ลูกกันเขาไปจำศีลแล้วคือ กันเขาได้นั่งสมาธินั่นเขาที่ทั่วรบกวนเขาก็บ่ได้เขาก็บ่มาบอกเขาดิ
ครับ
บ่มาบอกโอ้ยจะมันจะได้เลขไม่เลยพอจะได้เลข834ละ
อ๋อครับปู่
มันเบอร์กับเบอร์ใกล้ขึ้นกันพวกลงท้าย75พอกับว่าเบอร์เอดมินแล้วมันพอได้สังเกตเบิ่งกันเบิ่งที่อยู่ทางกลางนะ
ครับปู่โอ้ยเสียดายจริงๆเนาะปู่เนาะ
มันก็เป็นเบอร์ของเอดมิน
ครับ
โอ้ยเสียใจว่าอยากให้ลูกศิษย์ลูกหาพอได้ขึ้นนี่ก็ใคร
ครับปู่ใช่ครับ
แต่ตุ้มคนข้างวัดอยู่ข้างหัวพ่อนี่ก็ข้าเจ้า เขา ผู้ละพันผู้ละพันหาเขาโทษกันลูก
โอ้เขาถูกกันเต็มเลยใช่ไหมครับปู่
มันถือตัวโทษเขา
โอ้ยเสียดายเนาะปู่เนาะ
ถือตัวโทษได้ผู้ละ ก็ได้เลย โทษนี่พ่อก็ไม่ได้ถามดอกแต่ว่าถามว่า พระก็เรียนตัวเท่าไหร่ล่ะพ่อว่า ตัวละ1,500พุทธกูเพราะว่างวดนี้ผมมั่นใจเขาก็วางกันเด้
โอ้ครับปู่
มันสามงวดเลยนะ
ครับครับ
พ่อก็เคยบอกอยู่ว่ากันสามงวดเนี่ยมึงนวดระวังดีๆพ่อก็ยังบอกอยู่
ครับ
มันเป็นมาบอกมือมันออกจ้าบาทเนี่ย
ครับปู่
มาบอกมือมันออก
อืมครับ
แต่ว่าแต่มันเขา แต่มันเปิ้ลอีกเมื่อนากันต่ำได้ลูกวันและที่คอเป็นสั้นเด้อ
ครับครับปู่
แต่มันเปิ้ล ในงวดต่อมาเนี่ย ต่ำตู้มงวด
ครับปู่
ต่อมาเนี่ย
ครับ
มันเป็นกันมันติบาของพ่อนั่น
อืมครับปู่
อันเดียวกับเขาชนงวด เดินจะก็งวดเนี่ยอาทิ พอกับว่ามันที่ชนงวดละเดี๋ยวนี้ก็ได้
อืมครับครับปู่
เบิ่งเหตุการณ์แล้วมันมาตรงกันปานนัดกันเลย
ครับ
ผู้หญิงผู้ที่สองเมื่อคืนนี่มายืนได้จังกี้
ครับ
ว่า หนูที่บอกสุดท้ายเด้อบ่ที่บ่ได้มาบอกอีกที่จำศีล
ครับ ครับ
ที่เล่นนั่งสมาธิจำศีลแล้ว
ครับ
ไปจำได้เวียนจะก่อนว่าท่าน
โอ้ครับ
เขาเป็นผู้เว้าเด้ลูก จำเวียนบ่ท่านไปเดือดกู ต้องนั่งใต้กรรมเขาสักวัน
โอ
เพราะว่าหนูทำบาปหลายหลายอยู่
้ ครับ
ส่วนที่เบิด ก็ยิงล้วนนะท่าน ฟังเด้อปูหนูที่ว่าไว้ฟัง สอง จดไว้ลูก
ครับ
258
258
แล้วกุมารบอก 57ตัวเดียวล่างล่ะ
โอ้ครับปู่
ตีมือลงใส่ล่างเลย
ครับ
อ้าวมาแปลกๆเลยเด้อบาทเนี่ย
โอ้ครับปู่
ตอนที่นี่พ่อบอกจะต้องงวดคือ257เน้นวะ
ครับ
กับ20ล่าง
ครับ
มาละมีเท่านี้
โอ้ ครับครับปู่
ของไอ้แม่หนูว่าแต่ว่าบาดนี้ อีหมู่เดียวกันตายนะแต่มันใน258แสดงว่ามันขึ้นแต้มนึง
ครับครับปู่
แต่นั่งนี่ยังบ่ทันได้ว่าจังไดยังนิ่งอยู่
ครับ
ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่
อืมครับครับ
ถ้ามันจะเป็น ถ้ามันหลักคงสิบ่เปลี่ยนดอกล่ะเพราะว่ามันมาหาดอก57กับ นี่นะ
ครับปู่ อืม
ถ้ามันเป็นไปได้มันก็ดี มันเคลื่อนเนาะสมมติว่าแต่ถ้ามันเคลื่อนตัวที่มันบอกใจ258นี่ มันอาจจะเป็น057ก็ได้ล่ะ
อืมครับปู่
มันที่ตัดตัวปลายออกมาวันแต่
อืมแล้วปู่คิดว่ามันจะเคลื่อนไหมครับปู่
จังว่าอยู่นี่แล้วมันก็บอกอีกคืนนี่เนี่ยอีพอยิ่งเบื่อไป
ครับ
คุยแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ
อ๋อเพิ่งมาบอกเมื่อคืนใช่ไหมครับปู่
บอกมันคืนนี่พอยิ่งเบื่อไปถึง3 จุด 4 ทุ่มบ่หรือจังไหนหรือ5 ทุ่มหรือกี่ที่บ่
อืมครับดึกอยู่ครับปู่จะเช้าแล้วครับ
ช่วงที่แจ้งนั้นวะ
ครับครับปู่ใช่ครับ
แม่นช่วงที่แจ้งเนี่ยพอกับหลงลืมแล้วเด็ก
อืม ครับ
แชวก็เหลียเหลี่ยมเดียวต้องเว่าทีว่าว่าที
อืมครับปู่
แชวปูเหลียเหลี่ยมเดียวแล้วว่าดี
ครับ อืมแล้วที่ปู่บอกว่า
นี่ละแต่ถ้ามันบ่เคลื่อน มันก็จะออกตัวที่มันบอกนี่ละ
ครับ
258
ครับ
แต่ถ้า2หายมันก็จะเป็น0557
ครับ
ลักหนามัน
ครับครับปู่
แต่ว่าพอเบิ่งช่วงแล้ว บ่มาล่ะบ่มาย่านมัน258นี่ล่ะ
โอ้ครับปู่
กับ257เลขล่าง02
ครับ ครับ
กุมารมันบอกว่า57ลงล่าง
ครับปู่
ให้ญาติโยมคนตัดเหล่นนี่เด้อ
ครับครับ
หลังจากเขาซื้อเลขตามสู่แล้วแต่ว่าพ่อก็
ครับ
บอกทางเหนืออู้แต้นั่นไอ้เล่นสองตัวน้ำ
ครับ
โทรบอกลูกศิษย์ลูกหาแล้วละ
ครับปู่
บอก เป็นมันเป็นเบาะไว้แล้วละไอ้เล่นแค่นี้ว่าไอ้เล่นตัวอื่น
ครับ
ไอ้ลงช่องเดียวไปเลย
ครับ ครับครับปู่
เบิ่งช่องเดียวพ่อก็บอก ญาติโยมเขาก็ฟังอยู่เลยล่ะ
ครับปู่
เขาก็อามาจากสั่งอยู่ว่าหนูไม่ดูช่องอื่นอีกแล้วปู่ หนูจะติดตามจนมันถูก
โอ้ครับปู่
เขาก็ว่าจะครั้งแล้ว
ใช่ครับปู่
หนูจะติดตามถึงไม่ถูกงวดนี้งวดหน้าหนูก็ต้องเจอ
ครับ
แต่ว่ามันจะได้งั้นมันพอบอกว่าท่าน
ครับ
เลขสามตัวมันติดโต๊ะ เขาหอกโว้ด้วยไงล่ะ
ครับครับปู่ปู่ ครับแล้วปู่
ผู้ขับรถอยู่แท็กซี่อยู่กรุงเทพนะครับ
ครับ
เฮ้ยบ่โทรมาเราพอกับบ่บอกแล้ว
อืมครับ
พอมาบอกให้ฟังบัดนี้เว้ย จังเสียดายว่าจัง
ครับปู่เสียดายมากเลยครับปู่
เอ้ยของแท้เลย
อืมครับ
โอ้เสียดายเอ็ดมินจันดีโอ้ยเบื่อนะพ่อต้องจิ้มเบิดแล้ว
ครับ
เอาไปเอามามัน เขาจิส่งยาไอ้เนี่ยเบาหวานมาให้พ่อก็เลยบ่เอา
โอ้ครับปู่
พ่อกินยาเบาหวานได้เนี่ย
ครับ
จังเป็นเบาหวานน้ำ
อ๋อปู่เป็นเบาหวานด้วยใช่ไหมครับ
แม่นลูกหลานทางกันสันเขาต้องเฝ้าสัน
อืม ครับ
มันสั่นไปเบิดได้หลายมันเมื่อนึงแต่มันอยู่กับสันที่สักที่เริ่มหากินเตารถ
อ๋อครับครับปู่
เนี่ย กินคำสองคำกันเจ้าสันแล้ว
อ๋อครับ
ยังได้บัดย้วยย้วยไปแล้ว
ครับแล้วที่ปู่เอาเลขมาเสี่ยงปู่เอาตัวไหนเสี่ยงบ้างครับปู่
พ่อเอานี่ล่ะพ่อเอา257 20กับ01นี่ตัวนี้ละ
อืมครับปู่
บัดนี้นี่ก็ เรื่องชุดที่สองนี่พอขั้นในเจียง258นี่พอมาขั้นในเจียง
ครับ
ถ้ามันมามันเต่ารักสองเราได้สองหาแล้วนี่ลูก
ครับ
มันตัวเดียวกันอยู่
อืมครับ
ผมว่ามัน257ของมันน่ะมัน258มันขึ้นแต้มหนึ่ง
ครับ
ของนี้นี่ขึ้นแต้มหนึ่ง
อืมครับปู่
เขาก็บ่ได้ว่าวิ่งหลายคำดอก ว่าแล้วกัน ยังหันหลังยังน้ำขุ่นกันเรื่อยๆแล้ว
อืมครับ
มันสิบ่บอกอีกนอกจากสิบ่ได้นั่ง ฝึกสมาธิ มันจังสิบอก
ครับ ปู่ครับแล้วตอนปู่เอาเลข257ไปเสี่ยงนี่เป็นยังไงบ้างครับปู่
มันก็อยู่ตัวเก่าไหมล่ะบ่ไปใส่มาใส่นะ
อ๋อมันเป็นยังไงครับปู่อยู่เนี่ยครับ
มันก็นิ่งแล้ว มันก็นิ่งเลยลูก
มันนิ่งเลยใช่ไหมครับปู่
นิ่งแม้ก่อนพอจะวางกันมือเท่าเนี่ยพ่อบอกกับเอ็มมิ่งอยู่เลย
ครับ
เรียกอยู่แล้วนิ่งเหรอพอวางที่
โอ้ครับครับปู่
พอจำคำเมาได้อยู่นี่ล่ะ
ครับ
เรียกอยู่แล้ว
อืม ครับ
นิ่งนิ่งแล้ว
ครับ
นี่ก็มาตัวนี้ล่ะ
ครับปู่
บัดนี้เขาก็จะฟังเบิ่งบัดนี้ว่า บ่ได้เขาบ่ได้มาบอกคำนี้บัดบ่มีโค้งสุดท้าย
โอ้เขาว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับปู่
เขาบอกตรงๆเลยเขาบ่บอกอีก
ครับ
ถูกก็ถูกไม่ถูกก็บ่เป็นหยังปู มารอบสุดท้ายแค่นี้แหละจ้า
โอ้
มากันแต่
ย
<laughs> เพราะว่าจังไดเดี๋ยวนะ
อืม ครับ
มาตัวนี้แหละจ้า
อ๋อครับ
แสดงว่ามันบ่มาบอกโค้งสุดท้ายย่านบ่มาอยู่ลูก
อืมครับปู่ อืมแต่คือ
ย่านบ่คือตัว
ครับผีแม่ลูกอ่อนนี่คือไม่ได้มาเลยใช่ไหมครับปู่เมื่อกี้เนี่ย
เขาก็จิบ่มาตัวเพราะว่าเขาเดินลั่นว่าจาออกไปแล้วนี่
ครับ
เพียงแต่ว่ามาฟังเบิ่งหางเสียงอีเนี่ยอีนูมันเนี่ยมันแก่ตัวไหน
ครับ
เนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันด้วยเนี่ย
อืมครับปู่
ของเขาได้8ของเขาได้7อ่ะ
ครับ
มันถึงแต้มเนื้อ
ครับปู่
แต่สองตัวนานี่มันมาคือกันอยู่ไหม
ครับ หลักร้อยมีสองเหมือนกันเลยใช่ไหมครับปู่
มี
ครับ
โอ้มาแห้งเด้อล่ะสองนี่มาแห้งเด้อ
โอ้มาแรงเลยใช่ไหมครับปู่งวดนี้
พอว่านี่มันกี่อยู่80หรือ90%ไปเด้
โอ้มีสองแน่นอนเลยใช่ไหมครับปู่
มาพอมูเลยสองนี่พอว่า มันโมมีแต่สองแม่กินต้นนะ
โอ้ครับครับ
257 258นี่เวลามัน2 2 2น้ำกันนี่นะ
ครับครับปู่ อืมครับ
แต่พ่อวิ่งก็จะวิ่งสองคนละ
ครับครับปู่
มันก็ว่าบ่ได้มาอีกเด้อจ้า แต่ว่าที่แล้วบอกว่าพ่อก็ได้
อืมครับ ครับ
โอ้ยจะบอกแปลกๆเนาะ
ครับแล้วปู่ฝันดีไหมครับปู่งวดนี้
จะ
ปู่มีนิมิตไหมครับ
มันก็ลิมิตการตันแต่บ่ปานใดลูก
ครับ
บ่ปานใด
อืมครับ
เลขไอ้มันก็ออกแล้ว
โอ้ครับมันอาจ
36
ครับปู่
เลขกับเพื่อนบ้านมันออก36
โอ้ครับ
มันอยู่บนท่านมั้งมันออกว่าบ่แม่นติ
ครับครับออกแล้วครับปู่น่าจะไม่ทันแล้วครับ <chuckles>
โอ้ย
ครับ แล้วรัฐบาลไทยเนี่ยปู่เน้นตัวไหนครับระหว่างของผีแม่ลูกอ่อนกับของเพื่อนเนี่ยครับผม
สองตัวนี่พอ มันใจ ทั้งสองตัวไหมล่ะ25ตัวนี้ก็25 มันมี5กับ2มานำกันนะ
ครับ
2 5
อืม ครับระหว่าง257กับ258 นี่ปู่
เอาตะกี้เอาอีสุดท้ายจะไปพอเน้นวงกลมซะ
ครับ
258ลูก
โอ้ครับครับปู่
วงกลมตัวนี้เลยบอกญาติโยมมาปูมั่นใจตัวนี้
ครับครับปู่
สุดท้ายมูนี่
ครับ อืมครับอันเหตุผลทำไมถึงปู่ถึงชอบของ
เอาตัว
อันคนผีสุดท้ายอะครับ
อันไหนบอกบนนี้
ทำไมปู่ถึงไม่ค่อยชอบเลขของผีแม่ลูกอ่อนล่ะครับปู่
มันก็มักอยู่แต่ว่ามันอยากเปิ้นเดี๋ยวนี้
อ๋อครับ
มันอยากเปิ้นบ่คือเขา
ครับ
แต่ว่าฟังมันก็ลูก
ครับ
ฟังบางทีนี่แต่คนอีที่สองเนี่ยพอจับจุดอยู่ตัวนี้ว่าตัวเลขมันเป๊ะมา
ครับ
แต่มันแต่ถ้ามันเป๊ะงวดนี้คือจับจุดเอาตัวของอีหลานนี่เลย
ครับครับปู่
นะ
ครับ
ตัวแม่รู้ว่าอาจเป็นตัวร่องก็ได้นะเป็นตัวเสริม
ครับปู่
ตัวที่เน้นคือตัวนี้
ครับ
อย่าลืม110น้ำเด้อล่ะ
10 10ได้มาจากไหนครับปู่
เพราะว่ามันอยู่เคียงน้ำกันนะ
โอ้
มันนิ่งอยู่ล่ะมันนิ่งมันบ่ปีนมันบ่ง่วงบ่หยังเลย
ครับปู่
มันยังนิ่งอยู่
อืมครับ10 เนี่ย
บ่ได้มาอีกเด้มันบอกอ่ะ
ครับ
บ่มาเขาบ่มาพอกับบ่รู้จักตัวเลขที่ลงแล้ว
ครับปู่
พอนั่งบ่ได้นะ
อืมครับ
เบิ่งแต่ฝันกับฝันบ่นั่นไปไหนเด้ละทีปูนั่น
ครับ
มันเกิดฝันมันตั้งแต่ออกเปลี่ยนบ้านจ้า
อืมครับฝันแล้ว10นี่ปู่ให้เป็นเลขล่างหรือเลขบนครับปู่
10เนี่ยอาจจะลงรางเด้อ
อ๋อ
มันมีลงรางน้ำกันนี่คือ20 10
ครับ
แล้วก็57ลูก
อืมครับปู่ครับ
ว่าไง
ครับ
บอกว่ากุมารน้อยมันที่มือลงราง57นี่
ครับปู่
57 นั่นแม่
ครับ
57นั่นแม่มันวางที่นะ
อ๋อครับครับปู่
มันตัวบนหรือตัวล่างเลยลูกหลามันจี้มือลงแต่ล่างเลยยิ่งมือมันจี้ลงเลย
น่าจะเป็นล่างแหละครับปู่เพราะว่าน้องกุมารบอกล่างเนาะ
มันจี้มือลงแต่ล่างไง
ครับ
มันยืนมือขัดหลังมันเลยจี้มือลงล่าง
ครับครับปู่ อืมครับ
ขอมาเย็บเปิ้ลเนี่ยเด้อว่าซั่นเย็บนิ่น
ครับ <chuckles>
ขอมาเย็บเปิ้ลกินแน่ว่าซั่นยำน้ำแดง
อ๋อ อ๋อใครว่าครับปู่
บักกุมารนั่นแล้ว
อ๋อกุมารขอแอปเปิลกับน้ำแดง
แต่มันกินแล้วก็จื้อ เอาไว้หน้าบ้านของเอ็กนี่เราเงินมันไปกินมันไปได้เบิด
อ๋ออ๋อได้ได้ครับปู่ครับ
มันเป็นจิตวิญญาณต้องหวนซื่อลูก
ครับครับปู่
จุดธูปดอกนึงแล้วบอกกล่าวมันบอกว่า เอามาให้แล้วน้ำแดงกับเปิ้ลนี่ว่าซั่น
อ๋อครับครับ
ว่างก็เอาธูปปักลงดินเด้อมันจะไปเอง
ครับปู่ธูปกี่ดอกครับปู่
ว่าเป็นสัมภเวสีเดี๋ยวมันก็ไปเองลูก
ครับปู่
มันได้กินนะมันรู้สึกกลิ่นธูปหอมแล้วมันก็ไปตามกลิ่นธูป
อืมเราต้องเรียกเขาด้วยไหมครับปู่
พวก สัตว์พวกไอ้พวกสัมภเวสีเนี่ย
ครับ อืมครับผมยัง
ต่อไปเดี๋ยวงวดหน้า เขาได้ไอ้เจ็ดพญานาคมาให้ปู่ทำ
ครับ
ว่าจะทำหวยเจ็ดพญานาคเข้ามาจากหนองคาย
โอ้ครับปู่
เขารองวดนี้เขารองวดนี้ให้มันเข้า ถ้าเข้าไม่เข้าเขาจะเอาเจ็ดพญานาคกับพระ เขาเรียกว่าไอ้อะไรไอ้ อะไรเรือโบราณเรืออะไรไอ้ข้องัวทวงเรือไอ้นี่นะ
อ๋อครับ
มันเป็นใน พอกับ ข้ออีอย่างหลัง
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับปู่
กายปากมาได้
<chuckles> ไม่เป็นไรหรอกครับปู่ไม่ต้องพูดก็ได้ครับ <chuckles>
มันเป็นกล้องมันเป็นท้องสำเร็จ
อ๋อครับ
เฮียสวงเฮียสวง
อ๋อครับเออไม่รู้จัก
คือเฮียสวงพอก็คือได้เห็นเลขได้คนเห็นเลขได้
อ๋อครับ
ตะเปาตะปูดอกฝาโล่งแปดดอกละพ่อให้เขาไปเจียมมาละมือเขายังเดียวมา
ครับ
พอจิทำพิธีเอา เฮียสวงนี่เฮ็ดเลข
อ๋อครับครับปู่
แม่นเวลาแม่นเด้งวันแรกนี่เป๊ะเลยล่ะ
อ๋อครับ
เป๊ะเป๊ะเลยตามที่พอเฮ็ดมาเด้
ครับครับปู่
บ่ขึ้นบ่ถอยบ่ลงออกเกินมาเลย
ครับ
เขาเอิ้นว่า เฮียสวงของโบราณ
ครับปู่
มันเป็นท่องเลยอะแต่ว่า มันจะเป็นท่องสำริด
ครับ
มันจะออกแดงจักน้อย
อืมครับปู่
เขาจะมาจากหนองคายคนนี้ลูกไม่พอเฮ็ดเลข
ครับ ครับครับปู่ อืมครับ
งวดที่มานี่
ครับปู่
แต่ฟังเบิ้ง
ครับ ครับครับครับโอเคครับ
จะ ใช้ตะปูฝาโลงนี่4 ดอก8 ดอก
ครับ
เข้าทำพิธีบวงสรวงแล้วก็ เย็บดอกเบงซ้ายขวา
ครับผม
สองกระทงดอกเบง
ค่ะ
ผ้าขาวแพรว่า แล้วก็กู้ค่ายกับนี่ผ้าขาวแพรว่าไข่เก้าหน่วย เหล่าไหไข่โต เหล่า2 ขวดไข่โตหนึ่งนี่มีเท่านี้เลยล่ะ
ครับปู่
ค่ายสวดค่ายทำพิธี
ครับครับ
พอบวงสรวงเสร็จแล้วนั่งสวดเอาเลยบาท
ครับปู่
มันจะขึ้นออกแดงจึงอยู่จังหันละ
ครับ อืมครับปู่
แต่ค่ายกับคนเขียนเลยนะแต่ว่ามันภาษาไทยมันเป็นภาษา โบราณมันถือโบราณ
อ๋อครับปู่
ไอ้เบิ้งดีๆมันจะออกเป็นตัวดำเลี่ยงกันดอก
ครับครับ
แต่ถ้าเขาให้
ครับ
พ่องูกวาง
ครับครับวันนี้ก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับผมสำหรับแนวทางวันนี้
อยู่ที่นี่เนาะ
ครับปู่
เอาเจริญพรลูกหลาน
ครับขอบคุณปู่ครับสาธุครับ
ทำด้วยสุขุสุขคนเด้อเฮ็ดหนึ่งเฮ็ดที่เฮ็ดเอาครูแต่ก็เด้อบัดนี้เด้อ
ครับปู่ครับ นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของปู่ลึกลับนะครับประจำงวดวันที่16ธันวาคม2567นะครับผม ก็คือมีผีมาบอกนะครับ เป็นรอบสุดท้ายนะครับผมบอกว่าเป็นรอบสุดท้ายจะไปจำศีลนะครับท่านผู้ชมเนาะไม่แน่อาจจะเป็นงวดสุดท้ายของปีก็ได้นะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องแล้วก็ปู่ด้วยนะครับผมเนาะ นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ